ผู้บริหารมังกรฟ้าชี้แจงกรณีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นที่สำนักงานพบสลากกว่า 2 ล้านฉบับขายผ่านแพลตฟอร์มมังกรฟ้าโดยยืนยันมีรายได้จากการสแกนและไม่อยากให้ตัดสิทธิ์ผู้นำสลากมาขายผ่านแพลตฟอร์มรวมทั้งอยากให้ช่วยกันหาทางออกและพัฒนาระบบออนไลน์ให้ดีกว่านี้ทั้งนี้ไม่รู้ว่ามีผู้นำสลากมากกว่าโควต้ามาสแกนและไม่คิดว่าการขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์จะทำให้ราคาสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด ตำรวจสภ.พานทองจังหวัดชลบุรีเร่งตามตัวชายในคลิปขี่รถจักรยานยนต์ก่อเหตุโยนแกลลอนน้ำมันที่จุดไฟใส่บ้านพักซึ่งเปิดเป็นเขียงหมูเกิดไฟลุกท่วมมีทรัพย์สินเสียหายหลายรายการหญิงอายุ 53 ปีเจ้าของบ้านยืนยันไม่รู้จักผู้ก่อเหตุและไม่เคยมีเรื่องกับใคร กรมท่าอากาศยานชี้แจงกรณีมีคำสั่งย้ายผอ.ท่าอากาศยานเบตงยืนยันไม่มีเจตนากลั่นแกล้งโดยเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดระเบียบท่าอากาศยานซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง 3 ประเด็นคือการนำยานพาหนะที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปในลานจอดอากาศยานการอ้างว่ามีผู้โดยสารเจ็บป่วยหรือเดินเท้าด้วยตนเองไม่ได้รวมทั้งการขนสัมภาระจำนวนมากโดยไม่มีการประสานให้ได้รับการตรวจสอบ